ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนะวันนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กับช่อง KJ กันอีกแล้วนั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะเราจะมาแจกโค้ด TV defense กันนั่นเองนะครับนะเป็น part ที่2นะที่เราแจกโค้ดนะครับนะท่านผู้ชมนะ คลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแจกโค้ดต่อไปเนาะ ซึ่งก็ผมจะต้องเอาผมขออนุญาตเอาโค้ดจาก EP 1เนี่ยนะครับนะเอามาลงกับ EP 2นะเผื่อใครยังไม่เคยดู EP 1 ก็มาดู EP 2 ก็จะได้แบบว่ารวบรัดไปเลยทีเดียวเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโค้ดแรกกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับซึ่งโค้ดแรกเนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะนั่นก็คือโค้ดเหมียวเดฟนั่นเองนะครับนะเห็นไหมกดเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรากดปุ่มแรกไปเลยนะนี่กดแบบนี้นะครับจริงๆมันจะขึ้นสีเขียวนะแต่อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับนะสำหรับคนที่ใช้เนี่ยนะครับนะก็จะได้เงินมาทั้งหมด 1,900 เหรียญทองนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโค้ดถัดไปกันเลยดีกว่านะครับนะท่านผู้ชมนะซึ่งโค้ดถัดไปนะครับก็จะเป็นทั้งหน้าของโค้ดแป๊บนึงนะครับนะท่านผู้ชมนะก็จะเป็นหน้าของโค้ด 10M Visit นั่นเองนะนี่โค้ดนี้เลยนั่นเองครับนะหลังจากนั้นเราก็กดปุ่มแรกไปเลยนะครับกดปุ่มไปเลยปุ๊บแบบนี้นะครับนั่นก็จะเป็นขึ้นตัวสีเขียวๆออกมานั่นเองนะครับคำว่าแลกสำเร็จแล้วเนาะคุณจะได้มาทั้งหมด10คริสตัลนั่นเองครับนะซึ่งคริสตัลเนี่ยนะครับเอาไว้สุ่ม buff ตัวละครต่างๆให้ตัวละครของเราเนี่ยนะครับมันเก่งขึ้นเนาะ ส่วนโค้ดถัดไปเนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะก็จะเป็นโค้ดทางหน้าของ เหมียวเดฟอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะครับนะจะมี 100K ตามหลังนะครับก็คือโค้ดนี้ก็จะมีชื่อว่าเหมียวเดฟ 100K นั่นเองนะครับนะก็เป็นการฉลอง 100,000 sub ของเขานั่นแหละนะครับนะหลังจากนั้นเราก็กดแลกโค้ดไปเลยเราจะได้เงินมาทั้งหมด 1,900 เหรียญทองอีกเช่นเคยนะครับนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเงินเหรียญทองผมจากที่ตอนแรกที่มี 2,900 ตอนนี้มี 4,800 แล้ว ส่วนในโค้ดถัดไปนะครับนะก็จะเป็นโค้ดประจำตัวของช่องผมเองนะนั่นก็คือ KJKSJY นั่นเองนะครับขีด69ด้วยนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรากดแลกเข้าไปเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะปุ๊บแบบนี้เลยเราก็จะได้เงินมาเป็นจำนวน 1,900 เหรียญทองอีกแล้วนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะโอเคซึ่งต่อไปเนี่ยนะครับนั่นจะเป็นโค้ด Black GN นะครับนะท่านผู้ชมนะนี่โค้ดนี้เลยเนาะโอเคแล้วก็กดปุ่มแลกเข้าไปเลยแบบนี้นะครับนะนี่เห็นไหมแล้วก็จะได้เงินมาเป็นจำนวน 1,900 เหรียญทองเนาะ ส่วนเดี๋ยวนี้ก็จะมีแต่แบบแจกแต่เหรียญทองอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับส่วนต่อไปก็คือ 6395CH นะครับนะแบบนี้ก็กดแลกเข้าไปเลยนะครับกดไปปุ๊บแบบนี้นะครับคุณจะได้รับเงินเป็นจำนวน 1,900 เหรียญทองนะครับนะท่านผู้ชมนะ ส่วนในโค้ดถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นทางด้านของโค้ด ตองคุงนะครับนะนี่โค้ดนี้นะครับพี่ขออภัยด้วยนะนี่แบบนี้นะครับแล้วเราก็กดปุ่มแลกเข้าไปเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะได้เงินมาเป็นจำนวนทั้งหมด 1,900 เหรียญทองอีกเช่นเคยนะครับนะท่านผู้ชมนะ จริงๆมันถามว่ามีโค้ดมากกว่านี้ไหมมันก็มีโค้ดมากกว่านี้เลยครับแต่ว่าโค้ดเนี่ยนะมันหมดอายุไปแล้วนั่นเองเนาะก็อันนี้คือโค้ดที่ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบันนะครับนะส่วนโค้ดที่เป็นเฉพาะประจำตัวอีเวนต์ต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้มันหมดไปแล้วนะ อะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะ ถ้ามันมีโค้ดอีกเดี๋ยวผมก็จะเอามาบอกท่านผู้ชมนะครับนะ อันนี้ผมเอาเงินมาสุ่มเนี่ยผมได้อัปเกรดไททันทีวีนะครับถือว่าไม่ได้แย่นะ จริงๆตัวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เถอะแต่ว่าก็ถือว่าดีแล้วแหละนี่ครับผมได้ไททันคาเมล่าทีวีว่า ตัวนี้เนี่ยครับถือว่าดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะ สุ่มได้2รอบติดด้วยโอเคครับสุ่มต่อไปนะครับอันนี้เราได้Sharpshooter นะครับถือว่าไม่ได้แย่นะ 0.4% สุ่มต่อไปครับหุ้ย ผมได้Heroic Drill TV นะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับอันนี้รหัสไก่นะเนี่ยรหัสหลักยังไม่เคยสุ่มได้เลยนะครับตัวนี้เนาะเป็นตัว meta เลยนะนี่นะครับเป็นตัวระดับ Secret AOE โอกาสออกอยู่ที่แค่ 0.1% นี่ครับเดี๋ยวเรามาสุ่ม buff ให้เขากันดีกว่านะโอ้โหขนาดรหัสนี้ไม่มี game pass นะเนี่ยอันแรกแล้วก็เกลือไปครับ Rampage ครับ rank ครับอันนี้แล้วก็สุ่มไปครับเกลือตาม step ครับแล้วก็สุ่มจนกว่าจะได้ 2%นะสุ่มเข้าไปปุ๊บอีกรอบนึงปุ๊บอุ้ยนี่ไงครับท่านผู้ชมครับเราได้ 2% มาแล้วเป็น buff Mask Man นั่นเองนะครับนะ buff นี้เลยเนาะบวก damage 30% แล้วก็บวกระยะอีก 30% นั่นเองนะครับนะถือว่ารหัสนี้เนี่ยโชคดีมากๆเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับนะท่านผู้ชมนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยนะครับแจกโค้ดต่อไปนะถ้าอีเวนต์ใหม่มาโค้ดมาแน่นอนเลยผมจะมาแจกโค้ดเฉพาะประจำตัวอีเวนต์ใหม่นั่นเองเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ